สวัสดีครับ พบกับตอนที่ 10 นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่ององค์เกณฑ์นะครับ ก่อนจะเรียนเรื่ององค์เกณฑ์เรามาทบทวนนะครับ ราศีก่อน ราศีประกอบไปด้วย 12 ราศี นะครับ ราศีแรกคือราศีเมษ นะครับ ใครจำไม่ได้กลับไปดูเซนเซย่านะครับ ตอนที่ นะครับ ไปช่วยอาเทนาภาคแรกเลย นะครับ จะมีราศีเมษอยู่เป็นแพะ นะครับ ราศีพฤษภ นะครับ เป็นวัวพฤษภกาสร นะครับ ต่อมาราศี เมถุนเจมินี จำได้ไหมครับ เซนเซย่าไปถึงแล้วไม่เจอตัว นะครับ เพราะว่าเจมินี่เป็นฮาโอ นะครับ ต่อไปปูกรกฎ นะครับ สิงห์ลีโอ นะครับ แล้วก็ราศีกันนะครับ Virgo นะครับ กัน ราศีตุล นะครับ ราศีตุลคือตาช่างหรือคนถือตาช่าง กันคือหญิงสาว ราศีพิจิก นะครับ แมลงป่อง สกอร์เปียนนะครับ ราศีธนู นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยราศีธนูนั้นให้มองเป็น นึกภาพอาจารย์ของ เปอร์ซี่แจ็กสันนะครับ คือเป็นคนครึ่งม้า นะครับ ถือธนูอยู่ แล้วก็ราศีมังกร แต่ตรงนี้ให้มองเป็นมังกรน้ำนะ จริงๆมันเป็นแพะทะเล คือครึ่งบนเนี่ยเป็นแพะ มีขาหน้าคู่ แล้วก็ ครึ่งตัวด้านหลังเป็น เงือกหรือเป็นปลา นะครับ ราศีกุม คนเทน้ำ และสุดท้ายราศีมีน ปลาคู่ เมื่อเราทราบดังนี้แล้วว่าแต่ละสัญลักษณ์นั้นเป็นอะไร นะครับ เราก็ ทราบอีกว่า เรานะขอโทษครับเราทราบอีกว่า จะแบ่งพวกนี้ยังไงคือแบ่งเป็น สัตว์บกคน สัตว์น้ำและก็แมลง นะครับมาเริ่มจากสัตว์บกก่อนสัตว์บกเราเรียกว่าสัตว์สี่เท้าหรือว่าปัสสาวะ ปัสสาวะไม่ใช่อุจจาระหรือปัสสาวะฉี่นะ ปัสสาวะแปลว่าปศุสัตว์ นะครับก็มีราศีเมษเป็นปัสสาวะราศีพฤษภเป็นปัสสาวะราศีสิงห์เป็นปัสสาวะ ต่อมาราศีคน นะครับสัตว์บกแล้วก็คนคนก็คือนละ นะครับหรือนรชาตินละก็ นะครับ เมถุนคนคู่ กันหญิงบริสุทธิ์ ตุลคนถือตาชั่ง ธนูคนยิงธนู กุมคนเทน้ำเป็นนละราศี นะครับต่อมาสัตว์น้ำเราเรียกว่าอัมพุ นะครับกรกฎเป็นอัมพุมังกรเป็นอัมพุและมีนเป็นอัมพุ สุดท้ายแมลงครับ เป็นกีตะ นะครับเป็นแมลงป่อง ทีนี้เราก็จะสรุปรวมได้ว่า นะครับนละก่อน นละมี5ราศี 1 2 3 4 5คือ เมถุน กัน ตุล ธนู และกุม เขียนผิดอีกแล้วรีบไปหน่อย นะครับเป็นนละราศี5ราศี อะไรก็แล้วแต่ดาวอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ใน ราศีนั้นกุมกันเราเรียกว่าได้องค์เกณฑ์ เอกะนละราศีเอกะแปลว่า1ต่อมาราศีที่2คืออัมพุ อัมพุนะครับมีเกณฑ์เป็น4คือราศีกรกฎ ราศีมังกร และราศีมีน นะครับต่อไปอัมพุก็เป็นปัสสาวะมีเกณฑ์เป็น10 นะครับก็มี ราศีเมษเป็นแพะนะครับ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ หรือเราเรียกว่าสัตว์สี่เท้า นะครับ สุดท้ายนะครับราศี พิจิกหรือเราเรียกว่ากีตะคือแมลง นะครับเป็นแมลงก็คือมีราศีอันเดียวคือราศีพิจิก มีเกณฑ์เป็น7นะครับ ก็อันนี้มีเกณฑ์1นละ อัมพุมีเกณฑ์4ปัสสาวะมีเกณฑ์10กีตะมีเกณฑ์7นะครับทีนี้ ไอ้เกณฑ์1 4 7 10เนี่ยมันเป็นเกณฑ์กันยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน อย่างเช่นดวงนี้ ลัคนาราศีเมษ นะครับลัคนาราศีเมษ นะครับมีจันทร์ เป็นองค์เกณฑ์ ปรากฏว่าจันทร์มาจากภพพันธุ อยู่ใน ภพกัมมะปรากฏว่าเรือนนี้เรือนจันทร์ อะไรที่อยู่ตรงข้ามเรือนตัวเองแสดงว่าเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตีความว่าคนนี้เนี่ยได้ดีจากการงานลัคนาคือวาสนาเขาเนี่ยเหมาะสำหรับทำงานแต่ต้องทำงานให้กับคนอื่นหรือทำงานเพื่อคนอื่นเพราะ ดาว ในส่วนตรงนี้มีดาวประอยู่ พันธุเป็นประ นะครับแสดงว่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรียนอะไรมาไม่ได้ทำงานตามที่เรียน นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ ก็เป็นราศีมังกร นะครับ ราศีมังกรมีเกณฑ์4เพราะเป็นอัมพุ นะครับตรงนี้เป็นปัสสาวะมีเกณฑ์10ตรงนี้อัมพุ มีเกณฑ์4นับไป1 2 3 4แสดงว่าใครที่มีดาวในราศีเมษและราศีมังกรถือว่าเฮง2เด้งเพราะอะไรครับ มันได้เกณฑ์กันแบบไปกลับ คือลัคนาได้เกณฑ์จันทร์จันทร์ก็ได้เกณฑ์กับลัคนาด้วยเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ดาวจันทร์ไปละมาดูดาวอาทิตย์เขาเกิดตรงนี้ครับ ดาวอาทิตย์เขาเป็นประดาวปุตตะนะครับ คือราศีสิงห์เป็นประในราศีกุม เพราะฉะนั้นอาทิตย์นั้นได้เอกนรเกณฑ์ แต่เอกนรเกณฑ์แบบไม่มีดาวอะไรกุมเลย และอาทิตย์เป็นประ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยนะครับ มักจะได้กิ๊กชาวบ้านเขา เพราะปุตตะเนี่ยปุตตะแปลว่าความรักเนี่ยปุตตะเป็นประก็คนที่เข้ามาชอบเจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีแฟนอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น ต่อมาอาทิตย์จันทร์และอังคารนะครับ ปรากฏว่าอังคารกุมพฤหัสนะครับ ปรากฏว่าดาวพฤหัสพอไปอยู่ในราศีเมถุนหรือราศีกันจะเสวยตำแหน่งประ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสและอังคารกุมกันก็ได้องค์เกณฑ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรครับ อังคารเป็นตนุและมรณะ พฤหัสได้สุภะและวินาศ เมื่อมากุมกันจะอ่านยังไง ค่อยๆอ่าน อย่าไปอ่านรวมกัน4ภพปวดหัวตายนะครับ ก็อ่านว่าเอาตนุก่อน ตนุไปอยู่ภพสหัชชะนะครับ ตัวตนเจ้าชะตานั้นเหมาะกับการติดต่อสื่อสารนะครับ เหมาะแก่การติดต่อสื่อสาร เหมาะแก่การเข้าหาผู้ใหญ่ เพราะสุภะมันแปลว่าเจ้าของกิจการ แปลว่าความเจริญ แล้วก็แปลผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นดวงนี้สามารถทำเกี่ยวกับตัวแทนได้ มาดูต่อนะครับ 1 2 3 5 แล้วพฤหัสแล้ว อ้าว 4 4 อยู่ตรงนี้ กุมดาวศุกร์อยู่ ตรงนี้ราศีมีนเป็นเกณฑ์อัมพุ เพราะเป็นปลาคู่นะครับ ทำให้นะครับ 6 กับ 4 นั้นไม่ใช่เกณฑ์กันนะ แต่พอนับไป 4 1 2 3 4 แสดงว่าอังคารเป็นเกณฑ์ดาวพุธ อังคารเป็นเกณฑ์ดาวศุกร์ แล้วก็พฤหัสก็เป็นเกณฑ์ดาวพุธ พฤหัสเป็นเกณฑ์ดาวศุกร์แต่พุธกับศุกร์นั้นไม่ได้เป็นองค์เกณฑ์แก่กันและกัน นะครับ ทีนี้ ถ้ามองเรื่องความรักก็ดู ดาวศุกร์ ปรากฏว่าจะมีคู่แบบลับๆไม่เปิดเผย ถ้ามองในแง่การเงินนะครับ เพราะตรงนี้เป็นภพกระดุมพระ เจ้าชะตาก็หาเงินแบบลับๆไม่เปิดเผย แล้วสังเกตไหมว่าพฤหัสกับพุธนั้นเป็นประสลับเรือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าพุธกับพฤหัสเป็นประ แต่เป็นประแบบมีอันดับคือเป็นเกษตรสลับเรือน นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าดวงนี้มีอยู่จริงเหรออาจารย์ คนนี้เกิดวันที่ นะครับ วันอังคาร แรม 12 ค่ำ เดือน 3 นะครับ ปี 2521 นะครับ ลองไปผูกดวงดูครับ จะเห็นเป็นดวงนี้เลย อ้าว 4 5 6 7 ปรากฏว่าดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ครับ เป็นไงครับ จากจันทร์เป็นดาวห่วยห่วยอยู่ดีเป็นประ กลายเป็นเกษตรสลับเรือนซะงั้น นะครับ ฟื้นทันทีเลย นะครับ ก็เลยทำให้อะไรครับ เสาร์กับจันทร์นั้นเป็นเกษตรสลับเรือนด้วย เป็นแบบประ นะครับ เป็นเกษตรสลับเรือนอีกแล้ว นะครับ ต่อมา ดาวราหูนะครับ สถิต ราศีนละราศีคือราศีกัน นะครับ ก็ได้เอกนละเกณฑ์ ดาวเกตสถิตอยู่ราศีธนู นะครับ ก็ได้เอกนละเกณฑ์ แต่ไม่มีดาวกลุ่มนะครับ สุดท้ายมนุษยูอยู่ราศีตุล เมื่ออยู่ราศีตุลทำให้ดาวเสาร์นั้น นะครับ เป็นองค์เกณฑ์ขึ้นมาทันทีเลย โดยเสาร์นั้นเป็นอัมพุกรกฎ นะครับดาวเสาร์เป็นอัมพุเกณฑ์กรกฎนับไป4 1 2 3 4เจอมนุษยูเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่ามนุษยูนั้นเสริม ให้เสาร์ดีขึ้นเด่นขึ้น แต่เสาร์ ไม่ได้เสริม มนุษยู เห็นไหมครับ มนุษยูเสริมดาวเสาร์นะแต่เสาร์เนี่ยไม่ได้เสริม อย่างนี้เป็นต้น เพราะตรงนี้เป็นเอกนรเกณฑ์ไม่ใช่ปัสสาวะเกณฑ์ที่จะได้เสริมกันและกันเหมือนกับ เมษกับ มังกรซึ่งส่งเสริมกันและกัน นะครับ เป็นไงครับดวงนี้ราศีสิงห์อยู่นี่ปรากฏว่าไม่มีดาวอยู่ราศีสิงห์ นะครับก็เลยไม่เป็นเกณฑ์ นะครับแล้วก็ราศีพิจิก นะครับเป็นกีตะ ก็ไม่มีดาวอยู่เช่นเดียวกัน ราศีพฤษภล่ะ มีดาวไหมไม่มีนะครับเป็นเกณฑ์ปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็น แบบนี้นะครับ ดาวนอกจากกุมกันแล้ว ดีแล้วเด่น ยังส่งผลในแง่ดาวจรด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูมาตรฐานดวงนี้ขำๆกันปรากฏว่า นะครับมีพุธศุกร์ ขอโทษพุธพฤหัสเป็นประแต่เป็นเกษตรสลับเรือนเสาร์ กับจันทร์นะครับเป็นประแล้วก็เป็นเกษตรสลับเรือนมีอาทิตย์ เป็นประ นะครับทีนี้เรามาดูที่ครับว่าดวงนี้มีเกษตรทั้งหมดกี่เรือนภพ นะครับ ตรงนี้มีเกษตรไหมไม่มีตรงนี้เป็นประ นะครับ มีอนุเกษตรเราเรียกว่าอนุแล้วกันอนุเกษตร นะครับที่ราศีเมถุนตรงนี้ก็เป็นอนุเกษตรอันที่2นะครับมีอนุเกษตรอันที่3มีอนุเกษตรอันที่4อันนี้เฉพาะ พุธกับพฤหัสเพราะว่า พุธกับพฤหัสนั้นเป็นเกษตร2เรือนก็เลยเมื่อสลับเรือนกันปุ๊บก็เลยได้เกษตร4เรือนเสร็จแล้ว นะครับ เสาร์กับจันทร์ เป็นเกษตรสลับเรือนอีกเพราะฉะนั้นคนนี้มีอนุ เกษตร6เรือนภพ นะครับบ้าบอดีไหม นะครับ กล่าวอะไรให้ฟังนิดนึงคนนี้ ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำตาบอดข้างหนึ่งนะครับ ช่วงที่มฤตยูเนี่ยไปทับดาวจันทร์ เพราะจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยมันแปลว่าตา นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่อง องค์เกณฑ์กันในคาบหน้านะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับโชคดีครับ บ๊ายบาย